ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเก้า มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าแมนยูจะใจอ่อนไหม เมื่อนาโปลีขอยื่นรอบสองซื้ออาริอันโดกานาโชจะได้ไหม เมื่องานนี้อิสื่ออิตาเลียนนะฮะยืนยันว่านาโปลีนั้นทาบคว้าตัวอาริอันโดกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินารอบสองแล้วหลังโดนแมนยูบอกปัดไปในครั้งนี้ โดยนาโปลีเองแสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการจะคว้าตัวกานาโชไปเป็นตัวแทนของควินซ่าควารัสเคเลียสตาร์ทีมชาติจอร์เจียที่ย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเงินถังของลีกเอิงฝรั่งเศสในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้ทีมลูกหนังของเซเรียอาติดต่อขอซื้อสตาร์ทีมผีแดงอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่ายังไม่มีเม็ดเงินที่ทีมลูกหนังของพรีเมียร์ลีกตั้งเป้าเอาไว้เลย กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ตุ๊โต้สปอร์ตเปิดเผยว่านาโปลีเนี่ยกลับมาทาบทามในการคว้าปีกเลือดฟ้าขาวอีกหนึ่งรอบโดยเสนอเงินจ่ายเพิ่มเป็นจำนวน สี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสี่สิบหก ล้านบาทแต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้พวกเขานั้นได้นักเตะเป้าหมายเนื่องจากว่าปีศาจแดงเองนั้นตั้งราคาขายกานาโชอย่างต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์หรือว่าประมาณราว สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าอยากได้นะฮะก็ต้องจ่ายมาก็ได้กันครับราคาสูงใช่ย่อยนะกานาโชคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมาเช่นครับอะไรยังไงตกลงแมนยูได้แล้วนะแข้งผีรายแรกที่จะขอลาทีมในช่วงเดือนนี้ โดยสื่อนัดไทยเปิดเผยว่าไทเรลมาเลเซียนะฮะกองหลังของแมนยูเองนั้นตรงกับสโมสรที่จะอำลาทีมเป็นการชั่วคราวในช่วงเดือนนี้เพื่อจะคว้าโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องโดยกันนี้โวเบชนะฮะอินเตอร์เนชั่นแนลรายงานข่าวเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมบอกว่ามาเลเซียตกลงกับแมนยูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เพื่อจะลงมาเล่นกับทางด้านของทีมอีกนะฮะไปจนจบซีซั่นในครั้งนี้โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุนะว่าได้ข้อมูลนี้มาจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของ ดาวเตะไว้ชอบรายนี้ซึ่งก็แสดงความจำนงกับผีแดงว่าต้องการจะย้ายออกไปแบบยืมตัวเบื้องต้นยังไม่ชัดเจนนะว่าประการหลังรายนี้ของทีมเฟเยนูร์ดรายนี้จะลงเอยกับสโมสรไหนในครั้งนี้กันแน่ สำหรับช่วงซีซั่นนี้มาเลเซียเองได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สองนัดในครั้งนี้เท่านั้นโดยในช่วงซีซั่นแรกเนี่ยที่ย้ายมาร่วมทีมผีแดงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เขาคนนี้ก็ถูกทางด้านของเอริกเทนฮากอดีตกุนซือส่งลงสนามจำนวน สามสิบเก้า นัดแต่ว่ามีปัญหาเจ็บเข่าอย่างหนักนะฮะจนต้องร้างสนามไปนานกว่า เจ็ด เดือนก่อนที่จะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงแมนยูห้ามแรชฟอร์ดย้ายซบสามทีมพร้อมกับเหตุผลนะ โดยปีศาจแดงแมนยูนะผมตกเป็นข่าวว่าไม่อนุญาตให้มาคัสแรชฟอร์ดย้ายซบนะฮะสามทีมนี้นั่นเองนะ เมื่องานนี้ปีศาจแดงแมนยูจะไม่อนุญาตให้กับทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดย้ายไปร่วมทัพสามสโมสรคู่แข่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าแรชฟอร์ดนั้นได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการที่จะออกจากทางด้านของฝั่งแมนยูเพื่อจะหาความท้าทายใหม่ในอาชีพการค้าแข้งในขณะที่เดเวนเนม่าอาเมนัชนะฮะพี่ชายและก็เอเจนต์ของเขาเองนั้นก็ได้เริ่มมีการเจรจากับสโมสรอื่นๆในครั้งนี้กันบ้างแล้วทางนี้การรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นได้แจ้งกับทางด้านของแรชฟอร์ดอย่างชัดเจนว่าจะไม่ให้ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และก็เวสต์แฮมเนื่องจากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและผู้บริหารของแมนยูเองนั้นไม่ต้องการจะให้ดาวเตะวัยสิบแปดรายนี้ไปอยู่กับสโมสรอื่นซึ่งเป็นคู่แข่งในเฟรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเพราะที่ผ่านมามีกระแสข่าวไปว่าทั้งสามทีมนั้นให้ความสนใจแรชฟอร์ดในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันโดยการรายงานข่าวยังระบุเพิ่มเติมบอกว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะร่วมมือนะฮะกับสโมสรใดก็ได้ที่อยู่นอกเหนือพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งของแรชฟอร์ดก็ตามทีโดยปัจจุบันแรชฟอร์ดมารับกับทางด้านของปีศาจแดงอยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าขอว่าอย่าไปสามทีมนี้เลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันในอนาคตนะฮะเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงฝันร้ายของทัพปีศาจแดงเกร็ดก่อนเกมเกมแมนยูพบกับทางด้านของไบรตันโดยกันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคมจะมีโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดนะฮะสี่คู่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นจะได้เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในครั้งนี้โดยนี่เป็นเกมที่น่าสนใจพอสมควรนะฮะหลังเจ้าตัวเนี่ยเจ้าถิ่นกำลังคึกจากการที่ไม่แพ้ใครมาแล้วสามนัดติดต่อกันในทุกรายการส่วนทีมเยือนก็ไร้พ่ายมาหกนัดติดต่อกันในทุกรายการซึ่งการเจอกันของพวกเขาเองนั้นมีกระเด็ดที่น่าพูดถึงในครั้งนี้เช่นเดียวกัน โดยเริ่มที่นกนางนวลแสนอันตรายเลยนะเมื่องานนี้ก่อนหน้านี้ทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นได้เจอกับไบรตันในเกมพรีเมียร์ลีกมาทั้งสิ้น สิบห้า ครั้งซึ่งในจำนวนนั้นเดอะซีเก้าเองก็เป็นฝ่ายชนะได้มากถึง เจ็ด เกมด้วยกันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การชนะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และนั่นทำให้ไบรตันนั้นเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะแมนยูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้แล้วด้วยความที่ก่อนหน้านี้ไบรตันนั้นบุกเอาชนะแมนยูในเกมที่ได้ถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมาได้สองนัดติดต่อกันทำให้เกมเกมนี้ทีมเยือนได้สามแต้มกลับบ้านอีกครั้งมันก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ทีมที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสนามโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมลีกได้อย่างน้อยสามหนติดต่อกันโดยทีมเดียวจนถึงตอนนี้ทำแบบนั้นได้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเคยทำได้สองหนในครั้งนี้ ต่อมานะผมไร้เกมการแบ่งแต้มโดยจากทั้งหมด สิบห้า ครั้งเนี่ยที่เจอกันในเกมลีกก่อนหน้านั้นระหว่างแมนยูกับไบรตันมันยังคงไม่เคยมีหนไหนเลยที่จะจบลงด้วยผลเสมอและในสมุดหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันก็มีอยู่เพียงแค่คู่เดียวที่เจอกันบ่อยกว่านี้แล้วไม่เคยมีการแบ่งแต้มกันเลยนั่นคือเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับวีแกนแอตเลติกที่จำนวน สิบหก นัดนั่นหมายความว่าเกมในช่วงวันอาทิตย์นี้มันมีโอกาสจะทาบทามสถิติดังกล่าวในครั้งนี้ได้ ต่อมานะผมก็จะเป็นปัญหาในครึ่งแรกของทางฝั่งแมนยูเชื่อหรือไม่นะว่าในเกมลีกแปดนัดหลังสุดที่แมนยูนั้นเจอกับไบรตันพวกเขาทำประตูในช่วงครึ่งแรกไม่ได้แม้ว่าแต่ลูกเดียวเลยนะฮะทำให้ตอนนี้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่พวกเขายิงใส่ในช่วงครึ่งแรกติดต่อกันไม่ได้นานที่สุดแล้วเท่ากับเชลซีที่ทางด้านของฝั่งปีศาจแดงเองก็เคยท้าบอดในช่วงครึ่งแรกระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบหก ในครั้งนี้โดยขณะเดียวกันนะฮะก่อนจะถึงโปรแกรมสัปดาห์นี้นั้นแมนยูก็เป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งตอนจบครึ่งแรกในเกมลีกไปมากถึงหกครั้งด้วยกันส่งผลให้พวกเขานั้นเป็นทีมที่ตามหลังคู่ต่อสู้ตอนเข้าสู่ช่วงพักครึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีกในช่วงซีซั่นนี้โดยอันดับที่หนึ่งก็คือเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้โดยต่อมานะผมเข้าต่อมามาดีวันอาทิตย์จริงๆโดยในฤดูกาลนี้แมนยูเคยแพ้เกมลีกที่ลงเล่นในวันอาทิตย์มากถึง สาม จากทั้งหมด สี่ นัดในตอนที่มีเอริกเชนฮากเป็นกุนซือแต่หลังจากที่เชนฮากโดนปลดไปแล้วนั้นพวกเขาก็แพ้เพียงแค่หนเดียวจากทั้งหมด เจ็ด เกมที่ต้องลงเล่นในช่วงวันอาทิตย์โดยที่เหลือแบ่งเป็นภาระนะฮะการชนะกับเสมออย่างละสามหนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยถึงกระนั้นก็ตามวันอาทิตย์นี้ก็เป็นวันที่ไบรตันมีเปอร์เซ็นต์ชนะกับค่าเฉลี่ยที่ทำประตูต่อหนึ่งนัดนั้นดีกว่านัดอื่นๆหากเทียบกับบรรดาที่พวกเขาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกสิบนัดขึ้นไปโดยพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะในวันอาทิตย์อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ทำประตูได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อหนึ่งนัดในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเชลซีนะครับผมอยากได้การ์นาโชแต่แมนยูจะไม่ขายนะจ๊ะเมื่อเชลซีนั้นอยากจะได้การ์นาโชแต่ว่าแมนยูดันไม่ยอมขายซะอย่างนั้นเมื่อทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตรายงานข่าวนะว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวของอาริอันโดการ์นาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินของฝั่งแมนยูและก็พร้อมที่จะทุ่มเงินดึงตัวไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามแมนยูไม่มีความคิดที่จะปล่อยตัวปีกวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ออกจากทางทีมไปเพราะมองว่าเขาเป็นการสำคัญของทีมในอนาคตอันใกล้นี้เพราะนอกจากจะได้ค่าตัวที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นั้นก่อนหน้านี้แมนยูเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอจากคณะของนาโปลีในการซื้อการ์นาโชไปแทนควินซ่าควารัสเคเลียที่เพิ่งปล่อยตัวไปให้กับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนอกจากการ์นาโชแล้วเชลซียังมีเป้าหมายปีกรายใหม่อีกรายโดยเฉพาะจิมมี่กิสเทนปีกวัย ยี่สิบ ปีของดอร์ทมุนด์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วมากถึง เจ็ด ประตูในศึกบุนเดสลีกาจากการลงสนาม สิบแปด แมตช์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ